ตอนที่ 862 ดาบ9เล่มติด หากกลิ่นอายของเลือดสามารถควบแน่นได้ในคราวเดียว ฟีนิกซ์หลากสีสันจะกลายเป็นสายเลือดพื้นฐานที่สุดของเหมยกงจืออย่างสมบูรณ์ และไฟหลากสีสันก็จะกลายเป็นเปลวไฟดั้งเดิมของเหมยกงจือด้วย เป็นไปได้มากที่ซูเปอร์เหล่านี้จะช่วยได้มากเพียงใด สายเลือดสามารถช่วยเธอได้และหากเธอล้มเหลวและต้นกำเนิดของเธอเสียหายบางทีเธออาจไม่มีสิทธิ์ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นจักรพรรดิในอนาคตอีกต่อไป ดังนั้นในเวลานี้ไม่ใช่แค่เหมยกงจือเท่านั้นแม้แต่ถังซานก็ยกหัวใจขึ้นในลำคอของเขา เสียงฟีนิกซ์ดังและสดใสสวมขนนกหลากสีบนร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง มีหางยาวทั้งหมด9หางเกิดขึ้นหลังนกฟีนิกซ์หลากสี น้ำแห่งความโกลาหลตกลงบนหน้าผากของฟีนิกซ์และแรงดูดมหาศาลออกมาและดูดซับเทพอสูรนกยูงและเทพอสูรเสือขาวทันที ในเวลาเดียวกันเกิดการสั่นสะเทือนเล็กน้อยในขุมนรกซีไห่เห็นได้ชัดว่าการกำเนิดของสายเลือดสุดยอดนี้ทำให้โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่รู้จบแต่ตำแหน่งของขุมนรกซีไห่นั้นเคลื่อนที่ตลอดเวลาเพื่อให้การปราบปรามของดาวไม่ได้มาอีกแล้ว รัศมีของนกฟีนิกซ์ที่มีสีสันนั้นค่อนข้างโบราณค่อนข้างคล้ายกับออร่าของเทพเจ้ามังกรที่จริงๆเลียนแบบในตอนแรกแต่ก็ยังอ่อนแอกว่าเล็กน้อยในระดับและภาพหลอนของดาบอาชูราปรากฏขึ้นที่ด้านหลังครั้งของเหมยกงจือ ความหมายของสีแดงตกลงมาและดาบที่ครั้งหนึ่งเคยฆ่าจักรพรรดิบัดนี้ตกลงบนหัวของนกฟีนิกซ์หลากสีสัน อัง ฟีนิกซ์คร่ำครวญการดูดถูกขัดจังหวะและในวินาทีต่อมาเปลวไฟหลากสีก็ลุกโชนฟีนิกซ์ก็ยังคงอยู่ ฟีนิกซ์ของเนวาน่าโจมตีเสือขาวและปีศาจนกยูงอีกครั้งและสองตัวหลังไม่มีคุณสมบัติที่จะต้านทานด้วยซ้ำดาบอีกเล่มเปลวไฟหลากสีสันนิพพานอีกแล้วเหมยกงจือรู้สึกทึ่งกับความเร็วในการเกิดใหม่ของนกฟีนิกซ์หลากสี นอกจากนี้เธอยังใช้ประสาทสัมผัสแห่งสวรรค์เพื่อควบคุมดาบเทพอสูรให้ล้มลงสู่นกฟีนิกซ์หลากสีสัน ดาบทุกเล่มดึงเธอออกมาอย่างแรง แต่เธอก็ยังต้องขบเคี้ยวเคี้ยวฟันและอดทนเพราะเมื่อเธอปล่อยเธอไปฟีนิกซ์หลากสีได้ดูดเลือดของปีศาจนกยูงและเสือขาว รากฐานค่ะองค์การฝึกฝนของเธอจึงถูกทำลาย แม้ว่าสิ่งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อเธอมากนัก แต่ตราบใดที่ยังมีเวลาเพียงพอในอนาคต ฟีนิกซ์หลากสีที่ดูดเลือดของปีศาจนกยูงและเสือขาวจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอหวังดู ดาบ9เล่มหลังจากดาบทั้ง9เล่มฟีนิกซ์สีสันสดใสก็ซื่อสัตย์ในที่สุด หากถูกดาบฟันอีกครั้งสายเลือดสุดยอดที่เพิ่งฟื้นคืนชีพขึ้นมาอย่างสมบูรณ์จะเป็นของที่ระลึกในโลกนี้ อสูรนกยูงและเสือขาวสั่นสะท้านไปรอบๆนกฟีนิกซ์ที่มีสีสันน้ำแห่งความโกลาหลก่อตัวเชื่อมโยงกัน วงล้อแสงหลากสีสันขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้น และหลอดเลือดทั้ง3เส้นก็มั่นคงอย่างสมบูรณ์ ถังซานขว้างหินสีเขียวมรกตใส่เหมยกงจือมันเป็นหินแห่งชีวิตอันดับที่11ของแบบนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ราชาอสูรตายและในขณะนี้มันเป็นเพียงเสบียงสำหรับเหมยกงจือฉันสามารถเห็นได้ว่าจิตสำนึกของเหมยกงจือถูกใช้ไปมากแค่ไหนในกระบวนการนี้ เมื่อกลืนหินแห่งชีวิตโดยตรงเหมยกงจือก็สัมผัสได้ถึงสัญญาณขององค์การฟื้นตัวของทุกสิ่งในร่างกายในทันที แหล่งที่มาของนกฟีนิกซ์ที่มีสีสันก็เริ่มดีขึ้นเนื่องจากการอัดฉีดพลังชีวิตนี้ และการฝึกฝนของเธอก็ทะลุขีดจำกัดของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในขณะนี้ จิตสำนึกนั้นกว้างใหญ่และท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวไร้ขอบเขต เธอเห็นภาพการเต้นระบำเพื่อหลีกเลี่ยงอุกกาบาตสีเงินขาวในที่ซึ่งเธอเคยเป็นความลับ ในระยะไกลบรรพบุรุษนกยูงที่เธอเคยเห็นในเสาจักรพรรดิมีดวงตาที่อ่อนนุ่ม ทายาทของนกยูงอวกาศคืออะไร เสียงดูเหมือนจะมาจากเหนือท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว อวกาศคือความหมายการควบคุมการปกป้องและครอบคลุมทั้งหมด เหมยกงจือเรียกไปไกลๆและเขามีคำตอบอยู่ในใจแล้ว คุณคิดผิดพื้นที่มีไว้สำหรับการควบคุมการทำนายความลับและสำหรับอนาคต อีกเสียงของเธอดูเหมือนจะโกรธเล็กน้อยและแก้ไขเหมยกงจือ เหมยกงจือตะลึงเล็กน้อยเมื่อมองดูตัวเองภายใต้ขั้นระบำสวรรค์ สวยงามและลึกลับเพียงใดเมื่อเหยียบย่างก้าวสีเหลืองดำ เขาคิดผิดหรือเปล่า เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งและเห็นบรรพบุรุษของนกยูงอยู่ไกลๆเธอยังคงมองดูตัวเองอย่างอ่อนโยนด้วยรูปลักษณ์ที่สงบสุขของหลายปี ฉันไม่ผิด คำทำนายอนาคตเป็นพื้นที่ของบรรพบุรุษไม่ใช่การควบคุมของฉัน การควบคุมของฉันคือการปกป้องมันคือทุกสิ่งแอและมันคืออนาคตของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เหมยกงจือกล่าวโกรธที่เสียงในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ประสาทสัมผัสทั้งสองดูเหมือนจะครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงถามเธอต่อไปว่า หากวันหนึ่งมนุษย์กลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดของดาวฟ้าหลันคุณจะยอมให้เผ่าพันธุ์มนุษย์บุกรุกและกีดกันเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดทั้งสอง ไม่นั่นเป็นวิธีที่มนุษย์มาถ้าเผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถเป็นเจ้าแห่งดวงดาวสีฟ้าได้ ฉันจะไม่ยอมให้เผ่าพันธุ์มนุษย์กีดกันสัตว์ประหลาดทั้งสอง ฉันทำได้เพียงสอนพวกมันให้คุ้มกัน เหมยกงจือตอบอย่างหนักแน่น คุณพิสูจน์ได้อย่างไร ยังคงเป็นเสียงที่สดใสและเป็นกลางที่ถาม เหมยกงจือครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง และมองไปที่ชายหนุ่มในที่ห่างไกล อะไรคือสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่าต้องการของมนุษย์ นั่นคือพลังแต่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเขากำลังพูดถึงคุณภาพอยู่เสมอ ระเบียบปัญญาความเมตตาความกล้าหาญมนุษย์ต้องการอะไรอีก ตอนที่ 863 นกยูงกลายเป็นจักรพรรดิ ดาวตกจิ้งจอกสวรรค์ ดวงตาที่สวยงามของเหมยกงจือฉายรอยยิ้ม เขาเป็นหลักฐานของข้า สิ่งที่มนุษย์ต้องการคือระเบียบความกล้าหาญการเสียสละการปกป้องปัญญาความเมตตาความยุติธรรมความอ่อนน้อมถ่อมตนความเมตตากรุณาความยุติธรรมความเห็นอกเห็นใจและความเพียร วาจาอันยิ่งใหญ่ทั้ง12วาบวาบด้วยคำพูดของฟาชูในเวลาเดียวกันและดูเหมือนว่าทันทีที่เขาคิดเสร็จ เขาก็จำเขาได้อย่างสมบูรณ์ว่าเป็นพระเจ้าและเข้าสู่ร่างกายของเขา อุ่นจังอุ่นจัง ฟาชูพึมพำและผอล้ออยหลับไปอีกครั้ง หากมนุษย์ทุกคนสามารถปฏิบัติตามคุณธรรม 12 ประการนี้ได้ในอนาคต คุณก็สามารถเป็นจักรพรรดิและนำอนาคตมาสู่มนุษยชาติได้อย่างแน่นอน ในที่สุดเสียงก็เห็นด้วยกับเหมยกงจือ มันเป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ทุกคน แต่ที่นี่ข้าพเจ้าสัญญาว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะสืบทอดแนวคิดเรื่องระเบียบ ความกล้าหาญการเสียสละการปกป้องปัญญาความเมตตาความยุติธรรมความอ่อนน้อมถ่อมตนความเมตตาความยุติธรรมความเมตตาและปัญญามิโคโตะพูดอย่างมั่นใจ ขอให้คุณเป็นจักรพรรดิ ความคิดทางจิตวิญญาณนั้นโปร่งใสและมีภาพมากมายปรากฏต่อหน้าต่อตาของเหมยกงจือนี่คืออดีตและปัจจุบันของดาวฟ้าหลันภายใต้โล่อวกาศและยังมีภาพในอนาคตบางส่วน แต่เธอจำคำพูดของบรรพบุรุษนกยูงและแท้งซานและจะไม่มีวันสอดแนมความลับของสวรรค์ เธอเห็นว่าเด็กชายผมดำยื่นลูกศรแขนเสื้อให้หญิงสาว ถ้าวันหนึ่งมีคนอยากฆ่าฉันเยอะแล้วนายยังเอาชนะพวกเขาไม่ได้นายจะทำยังไง งั้นก็ขอให้พวกเขาเหยียบร่างฉันก่อน สมองของเธอเจ็บปวดราวกับจะระเบิด และในป่าใหญ่ใจกลางโลกดอกไม้สีแดงเลือดนกได้ปูถนนดอกไม้ของเมืองให้ไกลออกไป และหญิงสาวผู้สง่างามก็เดินขึ้นไปตลอดทาง ประทับรอยจูบบนหน้าผากของคนตาย แสงและเงาแตกสลายในเวลานี้เหมยกงจือก็เข้าใจว่าทำไมถังซานถึงต้องมาหาเธอแม้ว่าเขาจะเกิดใหม่ นอกจากความรักแล้วกลับกลายเป็นว่าเขาเต็มใจสละชีวิตเพื่อเขา ดาบยาวสีแดงเลือดสาดส่องผ่านหมู่ดาวนับไม่ถ้วน พลังของมรดกสวรรค์นี้ยังคงห่างไกลจากดาวสีน้ำเงินนับไม่ถ้วน แต่ณเวลานี้สิ่งประดิษฐ์ขั้นสุดยอดที่เป็นของเธอและชาติก่อนของเขาได้กำหนดในที่สุดแล้ว ตำแหน่งเหมือนเปลวไฟโลหิตข้ามทุ่งดาวที่ไม่มีที่สิ้นสุด บูม การก่อตัวของสวรรค์ของจักรพรรดิบรรพบุรุษก็แตกช่องว่างขนาดใหญ่ เกิดอะไรขึ้น จิตสำนึกของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กลับมา และเขาเห็นว่าเสาจักรพรรดินกยูงซึ่งเดิมมีความสูงเพียง 300 เมตรถูกบังคับให้สูงขึ้นถึง 400 เมตร ในอีกครึ่งหนึ่งของอาณาจักรเทวะ แสงสีเงินที่มีคำใบ้สีแดงเข้มได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และจิตสำนึกที่ควบคุมจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กลับคืนสู่ดาวฟ้าหลัน เป็นไปไม่ได้ถ้าคุณไม่ดูแลขนนกสวรรค์ทั้งสองคนจะไม่ยอมให้คุณเป็นจักรพรรดิ เสียงโกรธของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ดังก้องไปทั่วทุ่งดารา แม้ว่าบริเวณโดยรอบจะว่างเปล่า แต่การส่งสัญญาณของไม่สามารถจัดคลื่นเสียง มันเป็นไปไม่ได้ตอนนี้ฉันกำลังยืนอยู่บนยอดจักรพรรดิ เสียงของเหมยกงจือเย็นชาด้วยการตื่นขึ้นของสายเลือดชั้นยอด เช่นหินแห่งชีวิตอันดับที่ 11 หอคอยแห่งเวลาและอวกาศดาบเทพอสูรและนกฟีนิกซ์หลากสี เธอไม่ได้พูดเกินจริงเลยแม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งจักรพรรดิเป็นครั้งแรก แต่กับสาวจักรพรรดินกยูงความแข็งแกร่งของเธอนั้นเหนือกว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่ถูกทำลายโดยภูเขาจิ้งจอกสวรรค์และฐานการเพาะปลูกที่ตกลงมา จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์รู้สึกไม่เต็มใจนับไม่ถ้วนในหัวใจของเขาที่มีกระสวยอวกาศนับหมื่นปีแสง และในที่สุดก็ตัดสินใจที่จะปักหลักอยู่ในขณะนี้ คุณคิดว่าจักรพรรดิเฉิงสามารถหยุดฉันได้หรือไม่ จิตสำนึกของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เริ่มลุกไหม้ และตั้งแต่ช่วงเวลาที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ถูกทำลาย ความคิดทั้งหมดของเขาก็ถูกตัดขาดโดยพวกเขา ดาวสีเหลืองเข้มที่เชื่อมโยงกับพลังแห่งโชคชะตาแล้วได้รับผลกระทบจากจิตสำนึกที่ลุกไหม้ของเขา ซึ่งเป็นดาวที่มีโชคที่มืดมนที่สุดในบรรดาเครื่องบินที่เขาเคยพบและเลือกไว้ล่วงหน้ามาก่อน เพื่อป้องกันการแทรกแซงของคุณเราได้เตรียมการอย่างเต็มที่แล้ว คิดว่าฉันไม่รู้หรือว่าจักรพรรดิมังกรคริสตัลสามารถสัมผัสได้ถึงลมปราณแห่งสวรรค์ของจักรพรรดิ อย่างไรก็ตามจิตสำนึกของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กำลังจะสลายไปในอวกาศ สู่ความว่างเปล่าและในขณะเดียวกันจิตสำนึกที่ระเบิดออกมาในขณะนั้นก็ใช้กำลังปล้นการควบคุมของเสาจักรพรรดินกยูง ในเวลาเพียงลมหายใจเดียวดาวสีเหลืองเข้มก็ถูกดึงออกและเหมยกงจือก็ยึดเสาของจักรพรรดินกยูงคืนมาอย่างรวดเร็ว จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งดูแลราชสำนักบรรพบุรุษมานับพันปีได้ล้มลงอย่างสมบูรณ์ แม้แต่วินาทีก่อนที่เขาจะล้มลงเหมยกงจือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาได้ยินเพียงความคิดทางจิตวิญญาณสุดท้ายที่เป็นของเขา โพไซดอน นกยูงตอนนี้ฉันอยากเห็นว่าคุณกระพือปีกยังไง ดาวสีเหลืองเข้มพลิกกลับและด้านหลังสีเหลืองเข้มเป็นพลังงานปีศาจที่ไม่มีที่สิ้นสุดเสาจักรพรรดินกยูงได้ส่งพิกัดของเมืองเคอรี่ไปยังดาวดวงนั้นแล้วย้ายบางส่วน สติของถังซานจมลงในการก่อตัวของจักรพรรดิตามความคิดของเหมยกงจือเมื่อมองดูดาวเคราะห์ที่วุ่นวายครึ่งมืดครึ่งปีศาจใบหน้าของเขาก็จมลงเช่นกัน ถ้าเป็นระดับนี้มันลำบากจริงๆ บทที่ 864 ภัยพิบัติมาถึง บนท้องฟ้าเหนือลานบรรพชนมีสายธาร9สายที่พุ่งเข้าใส่ภายในสภาศาลบรรพบุรุษ ระหว่างบินจักรพรรดิและเสาหลักของจักรพรรดิรุ่นนี้ในสภาบรรพบุรุษยังคงสั่นสะท้าน จักรพรรดิอสูรใหญ่พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อควบคุมพลังงานที่ปล่อยออกมาของเสาจักรพรรดิของเขาเอง พยายามขัดขวางการสื่อสารระหว่างเสาจักรพรรดิกับดาวดวงอื่น อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ไร้ประโยชน์ในขณะนี้ ภายใต้การควบคุมของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ปะทุขึ้นทันทีก่อนการล่มสลายของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ดาวนอกฟ้าหลันได้รับพิกัดของดาวฟ้าหลันแล้ว เหมยน้อยหยุดต่อสู้สถานการณ์ปัจจุบันซับซ้อนกว่าที่ฉันคิดไว้ ถังซานอาศัยเจตนาของดาบเทวเทพอสูรเพื่อนำจิตสำนึกของเหมยกงจือกลับมาจากอาณาเขตจักรวรรดิ หลังจากที่ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเธอกลับมาที่ดางอฟ้าหลัน ภาพที่เธอเห็นในอวกาศก็กระพริบต่อหน้าต่อตาของเหมยกงจือดาวเคราะห์ปีศาจสีเหลืองเข้มส่งผลกระทบต่อสายเลือดของเธอที่ถูกตัดขาดจากความลับสวรรค์อย่างสมบูรณ์ ฉากเลือดสีแดงยังคงส่งผลกระทบและภัยพิบัติครั้งนี้ดูน่ากลัวกว่าที่คาดไว้มาก พิกัดที่เสาจักรพรรดินกยูงส่งมาตอนนี้อยู่ที่ไหน ถังซานแตะศีรษะของเหมยกงจือและตอนนี้ภารกิจเร่งด่วนที่สุดคือไปที่นั่นอย่างรวดเร็ว พิกัดที่ส่งโดยเสาจักรพรรดินกยูงของจักรพรรดิทำได้เพียงแบบหนึ่ง มีช่องดาวเล็กๆและระยะห่างที่แท้จริงของอีกฝ่ายยังคงมีช่องว่างเหลือทนระหว่างดาวฟ้าหลันซึ่งหมายความว่าความยากลำบากของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในปัจจุบันพวกเขาเพียงแค่ต้องต่อต้านส่วนเล็กๆของภัยคุกคามจากดาวน้อยที่สุด ในเฉิงไห่ศักดิ์สิทธิ์เหมยกงจือตอบไปกันเถอะรีบไปกันเถอะได้เวลาแจ้งแล้วเครื่องหมายตรีศูลสีทองบนคิ้วของถังซานสว่างขึ้นและเหนือทะเลสีม่วงที่ก้นบึ้งธาตุน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดควบแน่นและเหมยกงจือได้กระตุ้นบีคอนเวลาและอวกาศทั้งสองคนกลับสู่โลกภายนอก จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลแผ่ขยายไปทั่วมหาสมุทรสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุดโดยที่ทั้งสองเป็นศูนย์กลาง ตระกูลทะเลอยู่ในระดับเทพและพวกเขาทั้งหมดไปที่เฉิงไห่ศักดิ์สิทธิ์ แสงและเงาในอวกาศบิดเบี้ยวและทั้งสองก็ปรากฏตัวพร้อมกันที่หัวเมืองเคอรี่ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งพยัคฆ์ขาวปลื้มปิติเมื่อเห็นการกลับมาของเหมยกงจือเขาชอบหลานสาวของเขามากเขาไม่ได้คาดหวังว่าเหมยกงจือจะกลายเป็นจักรพรรดิอย่างเป็นทางการหลังจากหลายปีมานี้ราชา สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างเซียวเหอเป็นผู้นำในการถามถังซานใบหน้าของคนหลังไม่ได้แสดงความปิติยินดีของเหมยกงจือที่ขึ้นเป็นจักรพรรดิบ่งบอกว่าต้องมีปัญหา ไม่ดีเลยจิ้งจอกสวรรค์ต้องการจะแหกตาข่ายกับเราและนำสัตว์ประหลาดนกยูงทั้งหมดไปที่เฉิงไห่ศักดิ์สิทธิ์ถังซานกล่าวพร้อมกับขมวดคิ้ว สิ่งที่ควรจะมาในที่สุดก็มาจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวยิ้มในฐานะจักรพรรดิอาวุโสในราชสำนักเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในอาณาเขตสวรรค์ของจักรพรรดิแล้ว ตั้งแต่อยู่ที่นี่แล้วขอให้ปลอดภัยตราบใดที่เราสามัคคีกันจะไม่มีอุปสรรคใดที่เราเอาชนะไม่ได้หลินซีโม่ยิ้มเช่นกันแม้ว่าซูฉินจะยังไม่ให้อภัยเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่เขาทำได้ทำทุกอย่างที่เขาต้องการโดยได้รับอนุญาตจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เมื่อเข้าและออกจากวังพยัคฆ์ขาวสำหรับเขาอะไรจะมีความสุขไปกว่าการได้เห็นซูฉินทุกวันเขาก็เลยมาที่เมืองเคอรี่อย่างเป็นธรรมชาติเพียงเพื่อให้ในสิ่งที่เขาทำผิดไป ในหายนะนี้จักรพรรดิเหล่านี้มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุดดังนั้นหลินซีโม่จะติดตามฝั่งของซูฉินอย่างแน่นอนและอุบัติเหตุในอดีตจะไม่ปรากฏอีก ศักดิ์สิทธิ์เฉิงไห่นี่คือมหาสมุทรที่สว่างไสวและว่ากันว่าอยู่กับมหาสมุทรสีฟ้ามาตั้งแต่เมื่อมหาสมุทรสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุดปรากฏขึ้น ในเฉิงไห่เผ่าแห่งท้องทะเลใดๆจะได้รับพรและพรสวรรค์จากเทพเจ้าแห่งแสงพวกเขาเรียกตัวเองว่าตระกูลศักดิ์สิทธิ์ตระกูลศักดิ์สิทธิ์รุ่นนี้มีขุมพลังระดับเทพมากกว่า30แห่งและราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่2องค์สำหรับพื้นที่ขนาดเล็กของทะเลก็มีขีดจำกัดแล้ว และสิ่งมีชีวิตของเฉิงไห่อันศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่เต็มใจที่จะจัดการกับโลกภายนอกมากเกินไปดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ตะลุยในลานบ้านของบรรพบุรุษหรือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดและมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยลมหายใจที่สดใสเป็นการเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติของครอบครัวศักดิ์สิทธิ์หากเป็นพลังของทั้งครอบครัวก็เพียงพอที่จะระเบิดพลังต่อสู้ของจักรพรรดิ ในขณะนี้ลมและคลื่นของเฉิงไห่หยุดลงและความผันผวนของพื้นที่ยังคงดำเนินต่อไปและกลุ่มของเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เหมือนมนุษย์หยุดบนผิวทะเลด้วยการแสดงออกที่เคร่งขรึม นี่คือปรมาจารย์ ผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ยืนอยู่ในอากาศ และพวกเขาไม่สามารถเห็นตัวเองโดยตรงที่ความคิดเชิงพื้นที่เหล่านั้น ฉากดังกล่าวไม่เคยปรากฏในศักดิ์สิทธิ์เฉิงไห่เป็นเวลาหลายพันปี และเบื้องหลังความคิดเชิงพื้นที่เหล่านี้ ดูเหมือนว่ายังคงมีรัศมีที่อันตรายอย่างยิ่งซ่อนอยู่ และในระดับของราชาอสูรความรู้สึกนั้นชัดเจนเป็นพิเศษ อย่ารีบร้อนสังเกตต่อไป พระสังฆราชตระกูลศักดิ์สิทธิ์ตอบ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความกล้าที่จะสัมผัสพื้นที่นี้ แต่ในการรับรู้ของเขาแม้ว่าเขาจะสัมผัสอย่างแข็งขันก็จะมีไม่มาก ผลลัพธ์อาจมีบางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็ควรสังเกตต่อไป บทที่ 865 มีแนวคิดเกี่ยวกับอวกาศมากขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนว่าจะสื่อสารกับจุดกำเนิดของระนาบกลุ่ม แต่พื้นที่ลึกลับนี้ดูเหมือนว่าจะสามารถแทนที่ทั้งระนาบและสัมผัสและบิดเบี้ยวอยู่ตลอดเวลา แครกเสียงแตกอวกาศดังมาจากทะเลและใบหน้าของผู้เฒ่าตระกูลศักดิ์สิทธิ์ก็ตกลงสู่จุดเยือกแข็งทันที พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ เผ่าพันธุ์ที่แสงโปรดปรานและพวกมันได้รับการปฏิเสธจากกองกำลังชั่วร้ายที่ลึกที่สุดในโลก และเบื้องหลังที่แตกสลายนั้นก็คือพลังเวทมหึมา เมื่อพลังงานวิเศษมาถึงแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้คนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ทั้งเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์จะเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่ รัศมีแห่งแสงเพิ่มขึ้นนำโดยผู้เฒ่าแห่งเผ่าศักดิ์สิทธิ์และพลังทั้งหมดที่อยู่เหนือระดับเทพกำลังลุกไหม้เป็นเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ในเวลานี้และพลังงานของโรงไฟระดับเทพมากกว่า 30 แห่งมาบรรจบกันสู่ร่างของศักดิ์สิทธิ์ ผู้เฒ่าผู้แก่ในเวลาเดียวกันทำให้พวกเขาเป็นหนึ่งเดียว ฐานการเพาะปลูกทันทีปีนขึ้นไปถึงระดับของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และเขาควบคุมกฎแห่งแสงบนดาว เนื่องจากพลังงานนั้นแข็งแกร่งเกินไป ร่างกายของผู้เฒ่าศักดิ์สิทธิ์ในขณะนี้จึงมีร่องรอยของรอยแตกเล็กน้อย ดวงตาของเขาชัดเจนและสดใสและเขายกมือขวาของเขาและชี้ไปที่ความว่างเปล่า จู่ๆคทาแห่งแสงก็ปรากฏขึ้นสื่อสารกับสวรรค์และโลกแล้วพุ่งเข้าไปด้านในของพื้นที่ที่แตกเป็นเสี่ยงๆ อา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 เสียงกรีดร้องของสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนดังก้องอยู่เหนือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฉิงไห่แห่งนี้ แต่ในวินาทีต่อมาที่พวกเขาเผชิญกับท้องฟ้าทั้งหมดเปลี่ยนไปอย่างมาก พื้นที่สีขาวเงินที่พันกันด้วยพลังงานปีศาจ ร่างของสัตว์ประหลาดก็ปรากฏขึ้นและหายไปเช่นกัน ในโลกทั้งใบ เมื่อพลังปีศาจเพิ่มขึ้นลูกบอลปีศาจที่ไม่เด่นสะดุดตาเข้าไปในดาวฟ้าหลันซูมเข้าไปที่ด้านหน้าของปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์และพุ่งเข้าปากของเขาลมปราณแทรกซึมเข้าไปในทะเลอันศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์และเหล่าผู้แข็งแกร่งเผ่าศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากก็ตกตะลึงพร้อมกัน รูปแบบศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นแสงที่ยอดเยี่ยมโดยอิงจากเฉิงไห่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดแม้แต่จักรพรรดิคริสตัลก็สามารถทำลายมันได้ด้วยพลังคริสตัลที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การตัดหัวไม่มีใครในดาวฟ้าหลันทั้งหมดสามารถทำได้ ในขณะนี้เผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ในทะเลเฉิงไห่ศักดิ์สิทธิ์นั้นเฉื่อยชา พลังงานปีศาจฉีกพื้นที่คลื่นซัดเข้าหามหาสมุทรการต่อสู้อันศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลาย และปรมาจารย์ได้พินาศในทะเลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ บนท้องฟ้าอันไกลโพ้นวงกลมแสงหลากสีที่ด้านหลังศีรษะของอสูรนกยูงสีเงินสีขาวหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา และพลังงานที่ผันผวนจากหอคอยแห่งกาลเวลารอบๆตัวเธอได้ส่งผลกระทบต่อเฉิงไห่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ และความเร็วของพลังงานปีศาจทั้งหมดดูเหมือนจะล่าช้าเล็กน้อย เมื่อเห็นสิ่งนี้เหมยกงจื่อก็รีบเปิดใช้งานหอคอยแห่งกาลเวลาอีกครั้ง และร่างหลายร้อยร่างก็ลงมายังทะเลศักดิ์สิทธิ์ในเวลาเดียวกัน การพัฒนาสนามที่ขาวสะอาดคือความหมายของท้องฟ้าและโลก ผลึกพลังคริสตัลจำนวนมหาศาลก่อตัวขึ้นกลางอากาศ ภูตผีของคริสตัลฟีนิกซ์ก็ลุกขึ้น และคริสตัลผนึกโลกไว้ อสูรนกยูงขาวเงินร่ายรำบนท้องฟ้าซ่อมแซมพื้นที่บนของเฉิงไห่อันศักดิ์สิทธิ์อย่างต่อเนื่องผ่านการสื่อสารระหว่างระบำท้องฟ้ากับกฎแห่งห้วงอวกาศ ขับเคลื่อนโดยหอคอยแห่งกาลเวลา เผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าปีศาจนกยูงเพิ่มมากขึ้น ขุมพลังถูกส่งไปยังเหนือเฉิงไห่ศักดิ์สิทธิ์ พลังงานปีศาจกลายเป็นคนคลั่งไคล้มากขึ้น และมีรูปลักษณ์ที่คลุมเครือขององค์การทะลวงขีดจำกัดของดาว เงินกลายเป็นสีสันและนกยูงกลายเป็นนกฟีนิกซ์ ดวงตาสีสันสดใสของเหมยกงจื่อลุกเป็นไฟ และเสียงที่ชัดเจนของเขาก้องไปทั่วท้องฟ้า ในเมื่อฉันไม่สามารถผนึกคุณได้ ฉันจะเผาคุณให้หมด ขุมพลังของทุกเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดนกยูงและเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ต่างตกตะลึงกับฉากนี้ และหลินซีโม่ก็ตื่นเต้นมากจนพูดอะไรไม่ออกแม้แต่คำเดียว ในโลกที่สูงตระหง่านที่รายล้อมไปด้วยพลังแห่งปีศาจ ปีศาจนกกระจอกสีเงินขาวที่เหยียบบนการเต้นรำสีเหลืองลึกลับกลายเป็นนกฟีนิกซ์หลากสีสัน และเปลวเพลิงหลากสีที่กักขังพลังแห่งอวกาศไว้ห่อหุ้มรัศมีอันศักดิ์สิทธิ์และสว่างไสวที่ไม่มีใครเทียบได้ สู่ท้องฟ้าหล่อเลี้ยงพลังปีศาจ เปลวเพลิงหลากสีได้พัดลงมาและห่อหุ้มเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่เสียชีวิตจากการระเบิด พลังแห่งการเกิดใหม่ของนิพพานไม่เพียงแต่สามารถใช้ได้กับตัวเองเท่านั้นแต่ยังใช้ได้กับเผ่าพันธุ์อื่นๆที่เพิ่งล่มสลายด้วย นี่คือสายเลือดต้นกำเนิดที่แท้จริงของเหมยกงจื่อฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีสีสัน ฟีนิกซ์แห่งการสร้างสรรค์ เผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตายไปแล้วจำนวนมากตื่นขึ้นและมองดูนกฟีนิกซ์หลากสีบนท้องฟ้าด้วยความสับสน ไฟบนท้องฟ้าที่มีสีสันในขณะนี้ได้บังคับพลังงานปีศาจทั้งหมดกลับคืนสู่ภายนอกของอวกาศ และยังเผยให้เห็นฉากเบื้องหลังช่องว่างที่แตกสลาย เมื่อก่อนนะมีพลังอสูรปกคลุมแต่ถ้ามองไม่เห็นไม่เป็นไรในเวลานี้พลังงานปีศาจจะถูกทำลายด้วยไฟท้องฟ้าหลากสี ลิ้นยาวสัตว์ประหลาดเหล่านี้ยังมีเกล็ดสามเหลี่ยมคว่ำระหว่างหน้าผากของพวกมัน ไม่ว่าพวกเขาจะมองอย่างไรพวกมันก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนเครื่องบิน